กายย้อนสายทาน นำเจ้าแฟนมอบให้ ศิลปินผู้ไทย พ่อพญาวีรพงษ์วงศิลป์
สวัสดีครับ ตอนนี้ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับ เพิ่งเปิดไลฟ์ได้ไม่กี่นาทีล่มล่มล่มกะหอบมาล่มฝนกะหอบมาจากมาแต่ใสตอนนี้ก็คือ หยุดไลฟ์ชั่วคราวนะครับ หยุดไลฟ์ชั่วคราวก่อนให้สถานการณ์มันดีขึ้นก็นี่ อ่ายังยังสิไลฟ์ต่ออยู่ได้พี่น้องอย่าฟ้าวหนีไปไสอ่าติดตามได้ที่กลุ่ม เพจศิลปินภูไทและกับเพจเอ่อหมอลำแสงทองฟินแลนด์ ครับแล้วก็บ่าวภูไทใจเกินร้อยสตูดิโอ ตอนนี้ฝนทั้งฝนทั้งลมมันมันมาพร้อมกัน มันมาแบบบ่ได้ตั้งตัวพี่น้องมันก็เลย อ่า เพิ่นก็เลยบ่อยากฝืนนะครับ
กันซีนหัว
<laughs>
กันกันซีนหัวหน้า
ลืมหยังบ่ลืมบ่ติ ลืมหยังบ่ลืมลืมสุดหัวหน้า
นี่ไง
นี่พี่พี่นี่ลุยแล้วก็หัวหน้ามาร์ควงศิลป์ของเรา แอดมินครับเอาทายกันไปทายกันมาแล้วว่ามีแนวทายแล้ว
มีแต่ยูทูบเบอร์ครับพี่น้อง
อ่าวันนี้ทีมงาน แนว คนกันซีน ยูทูบครับ ครับผม ลมมาเรื่อยๆ ไปนั่นโดนแล้ว เก็บอุปกรณ์ก่อนฝาลง
มันแห้งครับ บางเว้นกับบ่แห้งบางบางเว้นกับบ่เป็นตาลุมีลุมี ว่าเนี่ยกับบอลมเนี่ยผู้เจ้ามาล่ะ มาไม่ฮัก มาไม่ฮักเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อกันสิถ่ายรูปไปหน่อย คอยขี่รถ
หนึ่งสอง อ่าลมแห้งครับ มันอยู่กลางทงน้ำพี่น้อง มาแบบบ่ได้ตั้งตัวก็คือเพิ่งเปิดไลฟ์เองนะครับ แต่ทีมงานเขาก็อยู่ในห้อง เพิ่นสิไล่ต่ออยู่เด้อพี่น้องอย่าฟ้าวหนีไปไสครับเดี๋ยวเราพบพ้อกัน นะครับ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานศิลปินภูไทยทำขึ้นนี่สอดแจงจางปางพี่น้องรับชมได้ทางกลุ่ม ปิดนะครับ และเพิ่นสิมาไล่กลุ่มเปิดใหม่ให้พี่น้อง ได้ดึงพี่น้องเข้ากลุ่มก่อนครับ มีคุณพ่อวีรพงษ์กับทีมงานอาจารย์นักดนตรี ของแสงทองฟินแลนด์นะครับ ครับพี่น้องนี่ก็เป็นสถานการณ์ หน้าเวที บรรยากาศหน้าเวทีหลังเวทีสดๆตอนนี้ที่บ้านแสงทองฟินแลนด์ ตอนนี้ฟ้าฝนบ่เป็นใจนะครับเดี๋ยวเรามาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้การเห็นการทำงาน ของทีมงานแสงทองฟินแลนด์และก็ทีมงานศิลปินภูไทที่ต้องพบเจออุปสรรค อ่า แบบบ่คาดฝันครับกำลังสิเริ่มทำการแสดงพายุกับเขามาพบพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
กายย้อนสายทาน นำเจ้าแฟนมอบให้ ศิลปินภูไทพ่อพญาวีรพงษ์วงศิลป์